ไอ้ตีไรเฟิล <laughs> ตีไรเฟิล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 2JJ Channel นะฮะ อยู่กับ งานขุดสระนะครับ ขุดสระของ ZX 200 นะครับ-5 หรือ ZX 5G นะครับ กับบ่อดิน อำเภอโซ่พิสัยนะครับ ดูว่าขุดถึงไหนแล้ว รับชมกันนะครับ กับบรรยากาศในบ่อดินนะครับ ของเจ้า ZX 200-5 oil sensor นะครับ บ่อนี้ก็ ขุดสุดบูมนะครับ ขุมพลัง 168 แรงม้านะครับ ของ ZX นะครับ เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ เป็นทีมงานของพรทิพย์รุ่งเรืองนะ พรทิพย์รุ่งเรือง เป็น subcontract ของสินทรัพย์อนันต์นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ ที่ให้เรามาถ่ายทำในวันนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ บุงกีใหญ่ๆ ตัก 5 บุงกี 6 บุงกีก็ แบกพอสมควรแล้วนะฮะ สำหรับ6ล้อเล็กนะ ต่อแถวกันเข้ามา ต่อแถวกันเข้ามาเลย เฮ้ยแล้ว ต้นไผ่เนี่ยจะทำยังไงเนี่ย โอ้ล้มต้นไผ่ลงมานะครับ น่าจะเผานะ จะเผาไว้นะ ถ้าจะปล่อยให้มันย่อยสลายไปเองเนี่ยคง ยากนะครับ ต้นไผ่เนี่ย โอ้แข็งแข็งแข็ง เป็นดิน ข้างล่างจะเป็นหินนะครับเป็นหินทรายนะ ถ้าหินตัวนี้ถ้าเจอน้ำเนี่ยจะอ่อนนะครับ แต่ ถ้าแห้งๆเนี่ยโอตักไม่เข้าเลยนะครับ หินทรายประเภทนี้นะ ดูโอ้โห ดีนะรถยังเป็นรถใหม่นะครับไม่กลัวอยู่แล้ว ก็เอาไปทำดินถมนะครับ ทำชั้นดินถม เดี๋ยวลูกลังก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สำหรับ ZX 200โอ้แบกเต็มกล่องเลย โอ้เจอของแข็งแล้วนะครับ ฮิตาชิ ฟันปีศาจ ฟันนี้ ใช้เจาะแข็งอย่างเดียวนะครับ ใช้เกานี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ งัดไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ นี่ขนาดรถใหม่ๆนะฮะ รถใหม่ๆยังขนาดนี้นะครับ ดู แข็งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอ้โห ป๋าพร ฮิตาชิ มันเป็นหินผสมทรายนะครับ เรียกง่ายๆว่าหินทราย เอาไปบดอัดก็แตกเหมือนกันนะครับ แตกออกมาเป็นดินเหมือนกัน ไป ก็รับชมกัน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเสื้อมาจะมีลุ้นเราจะแจกเสื้อนะครับ แจกเสื้อกี่ท่านยังไม่บอกนะฮะว่ากี่ท่าน เดี๋ยวจะแจกเสื้อนะครับ 2JJ นะครับ ท่านที่โชคดีนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ